สวัสดีครับ พบกับเรานะครับ ช่องพลายแซมสันขวัญเมืองนะครับ วันนี้นะครับ มาในมาดเข้มนะครับ วันนี้นะครับก็ มี FC นะครับ จากทาง ราชบุรีนะครับ ก็ได้ส่ง ของสวยๆงามๆมาให้พลาย ของเรานะครับ ช้างพลายของเราเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ว่าจะใส่ได้หรือเปล่าครับวันนี้นะครับ
จะเป็นอะไรนะคะ
ดู นี่ครับ
คืออะไรคะเนี่ย ไว้ให้ควานผูกหัวหรือเปล่า
ก็ไม่แน่ครับเนี่ยเรา
เออเนี่ยจะใส่เหงานเข้ากันเลย จะ มันลิเกมากเลย
ผมเป็นลิเก คนจนนะ นี่จะเป็นสนับงานนะครับนี่ เราจะไปใส่ดูนะครับ
สำหรับงานคู่ใหม่นะคะ ใส่ธันวาสิ <laughs> อนาคต
โอ้ สวยนะครับงาหลัง เดี๋ยวพ่อใหญ่ด้วยครับไปใส่พ่อใหญ่ก่อน
อะไร เออเกือบตีลังกาแล้วนะครับ
เอาพ่อใหญ่มา
พ่อใหญ่จะตกใจเพชรหรือเปล่า
เริ่ม เอา โอ้โห
นึกว่าเอาของกินมาฝัง
เดี๋ยวลองเช็ดกันครับ
เทสพ่อใหญ่ก่อนนะคะ หาพ่อใหญ่พอดีหรือเปล่า
โอ้ มันลืมอลังการมากนะครับ
โอ้ เหลื่อมมากเลยเหลื่อมมากเลย มองไม่เห็นมองไม่เห็น
ดูครับสองตา นี่ สวยนะครับสวยเดี๋ยวเราไปที่เน้นๆก็จะเป็นของพี่เซมนะครับ
โอ้ ถูกแดดมันเหลื่อมมากเลย
นะครับระยิบระยับครับ
แต่อันนี้จะเป็นแบบที่ไม่เหมือนของพี่ขวัญนะคะ
นี่จะเป็นแบบผูกเอานะครับ
แต่เดี๋ยวเราจะ ต้องดัดแปลงหรือเปล่าเราไปดูนะคะ
โอ้เจ๋งเหลือเกินนะฮะ
ช่วงนี้แฉะมากนะคะ นี่ก็ฝนเพิ่งหยดเนี่ยเพิ่ง
โอ้
วันนี้เพิ่งแดดออกเป็นวันแรกนะคะใน รอบอาทิตย์หนึ่ง
2 อาทิตย์นี้แล้วครับ
เนี่ยแดดเพิ่งออกนะคะ
ดีใจใช่ไหมครับ
ดีใจค่ะดีใจเพราะว่ามันแฉะมาก เดี๋ยวเราจะมาลองกับพี่แซมดูนะคะ ว่าเข้าได้หรือเปล่าหรือ ใส่ได้หรือเปล่านะคะ ลองผูกดูสิ โอ้ย
อ้าว
กาแฟออกมา ไปทุกที่เลยนะคะกาแฟเราวุ่นวายเหลือเกิน ผูกไว้ด้วยเราว่าเราจะเย็บ โอ้โอ้
เจ็บรอยขาเจ้าของครับ
พี่แซมดูพี่แซมขุดดินตรงนี้หมดแล้วนะคะนี่
มาถอยมา
ไม่รู้ขุดไปไหนนะคะ เทกี่คันก็หายหมด โอ้ยนนพี่ขวัญอยากได้ด้วย โอ้สวยสวยจัง ต้องใส่ 3คู่เนาะ
โอ้
ถึงสวยเนาะ
โห
อลังการค่ะดู
ไม่ต้องอะไรก็ได้ครับเราผูกเป็นโบเลยก็ได้ครับ
ผูกเอาบ่
ผูกเป็นโบดีกว่ามันจะดูแบบเท่ๆนะครับ อ้าว เยี่ยมไหม
ถ้าผูกแบบนี้คือใช้ได้กับทุกเชือกนะคะ ไม่ต้องเย็บใช่ไหม มันจะอยู่ไหมล่ะ
นี่ครับ สวยมากนะครับ อยู่กับงาพี่ขวัญนี่ดูระยิบระยับ
แซมครับพี่แซม
โอ้ พี่แซมนะครับดูระยิบระยับมากนะครับ
แต่ว่าถ้า
โอ้
ต้องสั่งเพิ่มนะคะอันนี้ ต้องมาอีก2คู่นะคะถึงจะสวยนะคะ
ต่อไปนะครับ ของเราจะเป็นจากลิเกลิเก้ครับ สวย ควาดก็ไอ
เดี๋ยว
แบบ
มีชุดเกาะควานเหมือนกันค่ะเดี๋ยวเราก็จะไปซ่อมแซมเหมือนกันค่ะ ไปแล้วโอ้โห
เดี๋ยวเรากะไว้เลยครับเดี๋ยวเราไปเย็บเลยดีกว่าครับเพราะว่าจะดันเข้าง่ายๆครับ
ต้องออกแบบใหม่นะถ้าเย็บมันจะง่ายกว่านะ
มาแล้วก็ดันใส่เลยนะครับ
นี่เราจะเย็บเอาวัดขนาดไว้ ดูนะคะ เพราะว่านั้นเราก็จะสวมเข้าเลย
นะครับ ต้องหาอะไรมาขีดด้วยนะครับ ข้างละแค่นี้ใช่ไหม
มัดไว้
พอดีป่ะ ทำอะไรต้องมีการวางแผนนะครับ ทำให้มันสวย
ว่าเราจะไม่ได้ต้องมัด นี่นะคะพองั้นเราก็สวมเข้าไปเลย
พอดีฮะ ก็งั้นก็ดันมานี่พอดี เอาให้ลงนิดนึง
เดี๋ยวไปน
เอาเข้า
ควันไปควันเรียกร้องความสนใจนะคะ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวก่อน
ต้องวัดอีกนะคะ ต้องทำเผื่อควานอันหนึ่งไหม <laughs> ไว้ผูกหัว
มันยังเยอะกว่านี้นี่ครับ ก็เข้าอีก ว่าจะขยายได้นะฮะ ผ้าเนี่ย อ้าวนี่มา
พี่แซมหมุนไปไหนมาแล้ว
ก็ยังเหลือเยอะเหมือนเดิม นอกจากนี้มา ตรงนี้
ตอนนี้เรากำลังวัดวางแผนนะคะ เพื่อว่าเราจะปรับ แก้ให้มันเป็นแบบเป็นวงกลมเลยนะคะ เราจะได้ สวมเข้าง่ายนะคะ เราลองมัดดีๆเผื่อมันสวยเหมือนกัน
มัน
ไปมันอาจจะหลุด
ไม่มันหลุดไม่รู้ตัวครับอ้าว
กลางทางได้ ถ้าเราสวมเข้าไปเหมือนของพี่ขวัญอย่างนี้ไม่มีทางหลุดนะคะ
มาได้มั้ย
ถ้ามัดแบบนี้อาจจะหลุดได้เวลาเขากินหญ้ากินอ้อยกินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แจมอยู่นิ่งจะได้ งานสวยๆ
ตลอด
เดี๋ยวเรามีงานพี่แซมนะคะ วันที่
ตรงนี้ครับ
พรุ่งนี้ค่ะพรุ่งนี้นะคะ
ตรงนี้ครับ
พี่แซมจะไปแห่ที่บ้านแสนศรีนะคะ อำเภออะไรแถวนั้น
แล้วก็ครับ
เกษตรอำเภอเกษตรนะคะ มีพี่แซมมี พ่อหนุ่มเสกนะคะพรุ่งนี้นะคะพ่อลูกเจอกันอีกแล้วนะคะ
อย่างนี้นะครับ การันตีเลยครับ
โน่นี่เย็บใส่พรุ่งนี้เลยนะคะนี่
เนี่ยใส่พรุ่งนี้นะครับ นี่ได้ไหม
เดี๋ยวเราเย็บ เตรียมการเดี๋ยวเราจะวัดก่อนขนาดก่อนนะคะเดี๋ยวเราก็จะเอาไปให้ช่างเย็บให้นะคะ พรุ่งนี้เราจะได้ลงเลยนะคะงานแรกนะคะ
มา
พี่ขวัญเราก็ยังเอออยู่นั่นนะคะ ของตัวเองได้แล้วรอบนี้ให้พี่แซมบ้างนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูของควานนะคะเดี๋ยวของควานก็จะไป เย็บใหม่เหมือนกันนะคะ
เนาะ
เราต้องแต่งให้เข้ากันนะคะ อันนี้ได้หรือเปล่า
เนี่ย
เอาละวัดไปวัดมาสรุปไม่ได้สักที
เอา เอาวะเต็มอยู่เยอะได้อยู่
ยังไม่ลงตัวนะคะ
ห่างเกินนะ ต้องวัดระยะนี้
เดี๋ยวให้ควานวัดนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดู ชุด ของควานเหมือนกันนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ วัดขนาดเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อที่จะให้ช่างตัดแล้วก็เย็บเป็นรูปวงกลมนะคะ แล้วเราก็จะเอานี่นะคะ เราไม่ได้ เพชรแค่ชุดช้างนะคะ ชุดเกราะควานเราก็ เพชรนิลจินดาเหมือนกันค่ะ นะ ทำใหม่นะคะนี่ นี่จะเป็นอันเก่านะคะนี่อันใหม่นะคะ ทำเผื่อคุณปู่ด้วยนะคะ สีดำนะคะยังไม่เคยใส่ออกงานใช่ไหมคะนี่
นี่แหละงานพรุ่งนี้นะครับนี่เขาเสร็จแล้วนะครับนี่ เดี๋ยวนี้จะตั้งนะครับตัวนี้นะครับ
อันนี้เราทำมาแล้วมันไม่ตั้งนะคะ เราจะเอาไปแก้ใหม่ เอาใส่ดูนะคะ นี่จะเป็นฝีมือของคุณแม่นะคะนี่ เลื่อมๆลำๆนี่นะคะ โอ้สวยไหมคะ
ยังไงครับคอมเมนต์ได้นะครับผม
สวยๆค่ะ
เม้นได้เม้นได้
เดี๋ยวผูกหัวไปโอ้เข้ากันเลยค่ะ เราเปิดคณะลิเกได้เลยนะคะทีนี้ อ้าว
ผมเป็นลิเกคนจนนะจ๊ะ ดีไหมครับ
ค่ะเดี๋ยวเราไปที่ช่างบ้านช่างกันเลยค่ะ ฝากช่องด้วยค่ะ
ครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับในช่องของเรานะครับในช่องพลายแซมสันขวัญเมืองนะครับ ฝากกดติดตามนะครับฝากกด Subscribe นะครับกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะครับ1ไลค์1กำลังใจนะครับให้ FC ทุกท่านทุกคนนะครับสุขภาพแข็งแรงครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ